บลิงทั่วโลกใจฟู สี่สาวแบล็คพิงก์กลับมารวมตัวอีกครั้ง ฉลองเดบิวต์ครบ แปด ปี วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกว่าเป็นค่ำคืนที่บลิงทั่วโลกหัวใจพองโตกันไปตามๆกันกับการโคจรมารวมตัวกันของสี่สาวแบล็คพิงก์จีซู เจนนี่ โรเซ่และลิซ่ารวมตัวกันพร้อมหน้าร่วมฉลองครบรอบวันเดบิวต์ในวันที่ แปด สิงหาคม ครบรอบเดบิวต์ แปด ปีของเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกขวัญใจแฟนๆทั่วโลกซึ่งโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยโดยสี่สาวได้ไลฟ์พร้อมเป่าเค้กแห่งความสุข เรียกว่านี่แหละภาพที่บลิงอยากเห็นมากที่สุด หลังจากที่ทั้งสี่สาวนั้นเรียกว่าแยกย้ายกันไปเติบโต ต่างมุ่งไปที่ผลงานเพลงส่วนตัว บอกเลยว่าที่เป็นค่ำคืนที่ผ่านมาเหล่าบลิงยิ้มกว้างสุดๆ แบล็คพิงก์ เกาหลี วิลลาเอปิงเกอร์ อาร์ อาร์ วิลและปิงเกอร์ อังกฤษ แบล็คพิงก์ มักเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดหรือ บี แอล เค พี ไอ เค เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ ก่อตั้งโดย วาย จี Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน สี่ คนคือจีซู เจนนี่ โรเซ และลิซ่า พวกเธอมีรูปแบบเกี่ยวกับแนวคิดเกิร์ลครัชในเคป๊อปซึ่งพาสำรวจทีมความมั่นใจในตนเองและพลังของผู้หญิง อีกทั้งยังเป็นผู้นำที่มีอิทธิพล ต่อกระแสเกาหลีและสามารถดึงดูดฐานแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างกว้างขวาง ส่งผลให้สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆยกให้พวกเธอเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แนวเพลงของ แบล็กพิงก์ เป็นแนว อี ดี เอ็ม และป๊อปโดยพื้นฐานควบคู่กับองค์ประกอบของฮิปฮอปและแทร็ป ขณะเดียวกันก็รวมแนวเพลงอื่นๆอย่าง อาร์ แอนด์ บี อาหรับ บัลลาด ดิสโก้และร็อกเพลงหลายเพลงของวงมักจะนำเสนอเสียง bass drop อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนเข้าท่อนคอรัส ซึ่งนักวิจารณ์ดนตรีมองว่าเป็นเสียงที่มีลักษณะเฉพาะของวงเนื้อหาในเพลงส่วนใหญ่เกี่ยวกับความเป็นอิสระ พลังของผู้หญิงการเลิกราและความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเช่นเดียวกับความรักในฤดูร้อน แบล็กพิงก์ มีผู้ติดตามจำนวนมากบนสื่อสังคมและแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง พวกเธอกลายเป็นวงดนตรีที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน YouTube เมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบเก้า ศิลปินหญิงที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน YouTube เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ และกลายเป็นศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านคนณเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง สมาชิกของ แบล็กพิงก์ ยังเป็นบุคคลที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดบน อินสตาแกรม ในเกาหลีใต้ อันดับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ คือลิซ่า เจนนี่ จีซู และโรเซตามลำดับรวมถึงเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดใน Spotify เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง วงมีผู้ติดตามมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคน แบล็กพิงก์ ได้รับรางวัล People Choice Award สาม รางวัล รางวัล Teen Choice Award หนึ่ง รางวัล รางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award หนึ่ง รางวัล รางวัล Gaon Chart Music Award เก้า รางวัล รางวัล Golden Disc Award หก รางวัล รางวัล Melon Music Award ห้า รางวัล รางวัล Mnet Asian Music Award แปด รางวัล รางวัล Seoul Music Award สอง รางวัล และบันทึกไว้ในบันทึกสถิติโลกกินเนส หก หัวข้อ ในเดือนมกราคม สองพันสิบเก้า มิวสิกวิดีโอเพลงตูดูตูดูกลายเป็นมิวสิกวิดีโอของกลุ่มดนตรีสัญชาติเกาหลีใต้ที่มียอดผู้ชมสูงสุดใน YouTube และเป็นมิวสิกวิดีโอของ กลุ่มดนตรีเคป๊อปตัวแรกที่มียอดผู้ชมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า How You Like That ทำลายสถิติของบันทึกสถิติโลกกินเนสมากมาย รวมถึงวิดีโอที่มีการรับชมบน YouTube มากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยยอดวิว แปดสิบหกจุดสาม ล้านครั้ง และวิดีโอที่มีผู้ชมมากสุดในรอบปฐมทัศน์ มียอดผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบล็กพิงก์ ทำสถิติในบันทึกสถิติโลกกินเนสเป็นครั้งที่ หก ในหัวข้อวงดนตรีที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน YouTube โดยมีผู้ติดตามถึง เจ็ดสิบ ล้านคนในเดือนพฤศจิกายน ในปี สองพันยี่สิบ ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม ยกให้ แบล็กพิงก์ เป็นหนึ่งใน สองพันยี่สิบ Visionary เนื่องจากเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาธารณชนทั่วโลกด้วยการบุกเบิกวัฒนธรรมสมัยนิยมของเกาหลี